สวัสดีครับมาพับกบพบกับแมทชิงบัดดี้ไฟท์
สับแล้วไง
นิว
จะมาสับ
ไรตบมือ โอ้โหดูเขาวางแฟกแล้ว
เฮ้ย
เคต้องดูนะครับเคต้องดู
โอเคยัง
ใจเย็นเนี่ยอะไร
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถอยแล้วล่ะ
เอ้ยคนนี้
เหมือนเดิม
ตอนนู้นใครข้างหลังนะ
ครับผม
เฮ้ย
อ้าว โจนี่
ครับผม
เล่น
เหมือนเดิม ดูออฟแฟกดันเจียน
ดัน ดูอัลแฟกดันเจียนแดนเจอร์ดันเจียนหรือดันเจียนแดนเจอร์
เจอ ครับผม
โอ้โห สวัสดีครับหนุ่มแว่น
เฮ้ยนัดกันมาปะเนี่ย
เฮ้ย
ครับผม
หนุ่มแว่นเล่นอะไรจ๊บ
เล่นเลขเดียวกันเลยครับ
ฮะ
Dungeon Danger
นี่
โอ้โห
แล้วมิลเลอร์ไง
มิลเลอร์ มิลเลอร์เจอกันดูดิว่า จะนานแค่
เคไม่ต้องเห็นนะเอ้ย
เคต้องดูบอกเลยนี่
ยังไง
3
2 1
2 1เฮ้ย
โอ้
3 2 1
ทีไหม
เฮ้ย
จบละ
แล้วไง
ยังไม่จบ
โดนเปิดก่อนแล้วไง
ยังไม่จบหรอกหนุ่ม
ผมโดนเปิดก่อนแล้วไง แล้วจังหวะนี้
ใส่เลยวัยรุ่น
จั่วไพ่หนึ่งใบ
แล้วได้
อะไรครับท่านผู้ชม
มือ
ขอให้มือบอด ใช่
อะไร
ใครจะรับผมไม่ดีใจครับคุณนี้
ผู้ชมทางผู้ชม
ผู้ชมบ่น
ผู้ชมเกาะเบาะเริ่มไม่พอใจฮะ
อะไรพี่ มะเร็ง โอ้ดีเลย
ยังไงดีเลย
คิดว่าชุดใหม่มาถ้าเกิดเอามาเสริมไอ้พวกนี้มันจะ
ก็ดีขึ้น
เหนื่อยขึ้นไหม
เหนื่อยขึ้นครับ
แล้วของใหม่ที่ว่าแรงๆจะตีตายไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้นะยังไม่รู้
ใช่ ต้องจอมเวท จอมเวทเนี่ยตายแน่นอน
จอมเวทแม่มด
เอาจากหัววันเลยล่ะ แล้วฝั่งยิงฉุบเลยล่ะ ใช้ลูกเต่านะฝั่งยิงฉุบ
น่าสนใจใช่ใช่ใช่ดีก่อน น่าสนใจนะ
มาเป่ายิงชมเป่ายิงฉุบอะไรตอนนี้
ก็ดี
ใจเย็น
แล้วไง โอ้ย
เหลือ
พอละ
อ้าว
เริ่มต้นคิดคอนนะครับ
คิดก่อน
โอเกอร์เกนเซอร์
ต้นกล้าครับเสียพิฆาตนะครับ
กดครับ
ขอบคุณครับ
จั่ว
ขอบคุณครับผมชื่อต้า
เฮ้ย บ้าบอ
เชียร์คนเล่นแดนเจอร์ครับแต่ตอนนี้มีคนเล่นแดนเจอร์ตอนนี้เขาเล่นแฟกคู่
เอาไงดีเอาไงดี อะไร
เฮ้ย เอาเลยทำไปได้ไหมล่ะ
ไปที่ของอะไรวะ
ไปยิงฉุบเพราะผมเพราะเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงชมเป่ายิงฉุบอะไร เปิดห้า
เขารีบ
ชุบอะไรครับเนี่ย
หาเก่งนะ
แบทเทิล
มันจำเป็นไหมให้นี่มันไปก่อนเลย โอ้ย
โอ้ย
คิวหนึ่ง
มาแล้ว สุดหล่อ ปังชุบ
แปลงร่าง
<laughs> โอ้ยใจไม่ได้เลย
แล้วทำไมล่ะ ไม้คีเพียผมทำแล้วไง เปิด10 ใบ
เปิดสุ่มเปิด10
แล้วหยิบ
โอ้ย อะไรนะ
อุ้ยเลี้ยงไว้บนกอง แล้วจบเพิ่มได้ไหม
ว่าบอ โอ้โหท่าเดียวกันเลย
จังหวะนี้ อิคุโย ได้ ชน อยู่หนึ่ง ต้องการฮิวก่อน
ไม่ชอบใจเลยว่ะ เอาไงดีเอาไงดี ต้องยอม คิดก่อนคิดก่อน
ปึ๊บ
แป๊บนึง
ปึ๊บ
แบทเทิลเลย ขึ้นมือ ไม่ใช่ดีแบบนี้ ไม่ใช่หนาพอละ
อย่าเฮ้ย
อย่าเฮ้ย หยุดเลย
คิดแบบ
เฮ้ยลงหลุม
ที่เขาโอ้ยโกงอันเนี้ยแบนเลยเฮ้ย
ลืม
อะไรเปล่า
ได้2ตัวใช่ไหม
ของตัวเอง
ต้องยอมเอาเลยรุ่นอินเดีย อย่า
ได้ภายหนึ่ง ภายหนึ่ง
หยิบไป
เป็นหนึ่ง
คุณจะทำอะไรผมพี่เล่าไฟเหรอ
ไฟนอลเฟส ปลาไม้ตายผ่านละ
อะไรวะ จัว ชาจัว
ถ้ามีใบโกด
เด้งเด้งไป7ได้
บอดได้ไหม บอดได้ไหม หายหายหาย
หายเทมอยู่
อุ้ย
<laughs> ไอเทมกูไปไหนหมดวะ
หาย คุณโดนผม
คิดก่อน
ได้จ้ะ หนักหนัก
หนักเด้ หนักจัด แบทเทิล ไปละ
<laughs> อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอเคไปเลย
แบทเทิลใช่ไหม
ครับ
อืม
พี่วอน10อะไรนะ
มีไหม
ซีพันเองอ่ะตีได้ไหมปล่อยตายได้เปล่า
เครียด
โอ้โหถามจริง
ต้องเจอแล้วนะ
ถามจริง
ถามเป็นชาติอะ
จริงจัง
ใส่เทม
ไม่มีของ
แบทเทิล
นั่นหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
ปัญหาหลักเราคือตอนนี้คืออะไร คือจะโดนแน่นอน
พิลาไฟ ตัวนี้อะ
ครับ
ยอม
โอเคเลย โอเคเลย
อะไรดีอะไรดี
ติดไปก่อนติดไปก่อน
โอเค
จุ
โอ้โอเคเอาเลย ไม่ตายกันละวันนี้บอกตรง
ไม่มีนะไม่มี
มี5 ใบ
เฮ้ย ท้ายมันดีๆ โวะโวะ แบท
โว
แบทแมน
โว
คิดก่อน อะไรดี บุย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  ไปดีฮะคิวหนึ่ง
ผ่าน ดีของ
เอ๊ะ ถึงไหนครับ
เทคแปลงร่างแปลงร่างไป
ถึงไหนบอกก่อน ก่อนเออเดี๋ยว
เคาน์เตอร์ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เข้าเตอร์ได้
เอ้าสรุปเคาน์เตอร์ได้เหรอบัดดี้
ครับครับ
เอ้า
ครับ
ไม่ได้กินไม่มีเชนใช่ไหม
มีครับเช็คได้เช็คได้พอเช็คได้
งั้นเอากลับมาก่อนนะ
เกี่ยวกันเกี่ยวกัน
โอเคเอาเลยไปรุ่น
ที่สอง
เอื้อ Pillar of Fire มีไหม แต่นี่ก็ยัดกลับที่เดิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่ขึ้นมือ บัดดี้กิฟต์หยิบได้แล้วไม่เอาไม่ทำ
ยังกดล่าสุดชัด
มีเชนให้เล่นใช่ใช่บัดดี้กิฟต์กดได้ คือเชนเหมือนกัน
มือมีกี่ใบ
สามใบ
battle
มาเลยจ้ะ
ไม่ move ใช่ไหม ผ่าน
ไม่
ชาวสาระ โอ้ยผ่านแล้ว
ไปเลย
6เฮ้ย4จุ ชาร์จจุ
ถามจริง อาร์คเดียว
นี่ ดูหลุมนะ เห็นแวบๆว่า
ใส่เกิน เห็นไหมว่าผมใส่เกิน
เหลือไปเดียว แต่ไม่หรอกใส่3
อืม
เชื่อมั่นดิ
ได้
ใช่ไหม
อืม หยิบไปดิมา
แปลงร่าง
เทคอะไรครับ
บอกแล้วไปที่4โอ้โห ไปที่4
อย่าแปลงร่างใส่กันได้ไหมถือว่าขอ
Battle คิว1
ได้
ผ่านละ
แปลงร่าง ขึ้นไปจ้ะ หยิบดอก
โอเค
ช่างมัน เปิด7แบท แมน
เอาเลยจ้า
2 7 4หน่วย
ผ่าน
ผ่านละ
ชาร์จจุ แป๊บ มือ เปิด ห้าหกเปิด
7 7 7คิว2กันละ
คอมบัดดี้กิฟต์2ใบ
จะสังเกต
ใช่เปิดห้า
โอเค
ห้า มือหนึ่ง
อืม
แบทเทิล หนึ่ง สาม หยิบนะ
อืม
ผ่านละ
ดึงเกต ไปเลย อะไร
จั่ว ไม่ชาร์จ
ได้
เชิญ
อาจารย์ กี่ก่อน
ผ่าน
ไม่ใช่
โอเค
แบท
อืม ไม่โหดจังวะ
เกียร์
ผนึกสีทิศ
ไม่มีอะดิ
ที่ก้อนมือ
หก
เยอะจุง
เฮ้ยเจ็ด
โกง
อ๋อ
โกงโกงโกง
เจ็ดใบเจ็ดใบ
โกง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 คิดก่อน
งอกได้มีงอก ไม่โหดจังวะ
ที่ไหนตาดูด้วย
ใช่ได้สิ
มันบอกว่าไม่สามารถเคาน์เตอร์ได้นะ
ประกาศ
แต่ว่ามันมีอันอื่นไหมอันนี้คณะเราบอกเลื่อนหายแล้วมีอันนี้อันเดียว
ยังไงละสิ
มันบอกไม่เปิดเชื้อ
1.1 เดือนอะไร ก็พอ
ลองเรื่องมาแล้วลองหาขาไหม ลองดูประกาศไหม ขอคิวก่อน
เนี่ยเคลียร์นี้แหละ เปิดเราเปิดเคเคอ่านเคลียร์เลย
เรียว
เล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยเขียน
โอเค
เอาเดี๋ยวจบ
เอาว่า
มันมีจังหวะที่
จู
คอบัดดี้แล้วก็จะกดเทคบัดดี้แล้วเนี่ยจีโน่มันบึ้มไปก่อนเหมือนว่าไล่ไม่ได้
ชาร์จ
หมายถึงว่าใช้ไอ้บริกิฟ
เขาจะไม่มีเคาน์เตอร์ไลท์
เอาเลย
แล้วมันส่งในเกมหามาด้วย
ไม่มี
อืม อืม
ก็เอางี้กัน
แพทเทิร์น
ใบเหลือง
ใบเหลือง
เหลืองนะ ว่ากว่าเต็มจะขุดมาได้ผ่านไป ไกลเลย
ปลายเดือน
ต่อยตายเนี่ย
การที่ได้มาเป็นอะไรไม่รู้นะครับ
โอ้ยแต่เหมือนไล่ไปใบหนึ่งใช่ป่าวะ
ใช่ใช่ใช่ ของไปแล้วเปล่าวะ ไว้ไปเดียวพี่สาว
ตึงสเครียดตึงสเครียด
ตายยากนะ จะเยอะ
ของไหลบอกเลยเท่าไหร่นะ
ไปเลย
กี่ฟุตโอเค
3,000ครับ
ไม่ชาร์จ
อืม
แบตเตอรี่
อืม
ไม่เข้านี่หว่าดีเฟน 5,000 อ๋อ3,000แหละ
3,000 เท่า
มองเป็น5,000คิดก่อน
โอโล่
ทิ้งตีเลย
สีดำ
สี่
แบท ตักเบา ผ่าน
จั่ว ชาจั่ว แบทเทิล2ขีด2ขีด
ไปเลย
ชาร์จ จั่ว เฮ้ย เทิร์น จะตายกันไหมเนี่ย
เฮ้ยถือว่า ได้อยู่ถ้าเป็นแบบนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อตายละ เจอไหม
ลงเลย อันนี้อยู่ที่เดิม
กลับมาตั้งลำได้หรือเปล่า ไม่ใช่เขาตั้งลำเนี่ย
โอ้ย
กลับมาตั้งปาร์ตี้
ไม่หมดด้วย
2ตัว7
อื้อหือ ไข่ขนมปัง
พ่อค้าขนมปัง
ไปเลย3แดม2แดม
อื้อหือ ตัวเลขคุ้นๆ
เครียดว่ะ ชาจัว โอ้ย
ปืนอีกแล้ว
หยุดปลาสิ
แบทเทิล
หยุดปลาได้ไหม
แบทเทิลแบทเทิล
ใส่มากี่ไว้วะ
มา
เออผ่านแล้ว
นี่มันไหลไปไกลละ
แปด
ผ่าน
ผ่าน
ไหลไปไกลเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย การบินได้
เอ้
เอาแล้ว
ยไปไหนหมด
มายัง
โอ้โห
ไปไหนกันหมดเนี่ย แบทเทิล
มา ไม่ใช่
โอเค
เอาแล้วการปัง
แบนนี่ อ่ะ
เอ้ย
อื้อหือ
แบทเทิล ไม่เข้าด้วย
ผมรับแดมนะ
ผ่านแล้ว
ไม่ใช่
อะไรเนี่ย
แบทเทิล
เลย
ใกล้ละใกล้ละ
ผ่านแล้ว
ไม่ใช่ ผ่านละ
อยู่ที่เด็กแล้ว แบทเทิล
นั่นเลย
ไฟนอล สี่ขี
โอ้โห
ผ่านแล้ว
ผ่านเลย
บรึม
อยู่นี่นี่เอง
โอ้โหอยู่ที่ความ วัด
อุตส่าห์เก็บใบกันไว้กันตัวนี้อย่างเดียวเลย
เรียบร้อยวัดกันที่ความอึดของเด็กนะครับ
ไม่
อ้าวก็ผู้ชนะก็ได้แก่ดู
ครับครับ
แดนเจอร์ดันเจียนนะครับ ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งเบอร์เลยกันอ่ะ คนที่อึดกว่าคือคนที่ชนะนะครับสำหรับใครที่แข่งแวนกันต่อครับมา รอได้เลยนะแล้วก็อ้าวของเสิร์ฟ ND ครับเดี๋ยวจะมาวันพุธที่ 28 นะครับ เฮ้ยหมอนั่นอ่ะ ทักทายหน่อยทักทายหน่อยไม่เจอกันนาน ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับกีฬาสี
ใช่ ทำงานกีฬาสี
เรียนไหมเรียน
ยังไม่ตอบ
อ่ะฮะ
ยังไม่ตอบ
ถามไปไม่ตอบเหรอ
ถามใคร
ไทยมันขาดดิ
อ๋อฮะ
ฮะสวัสดีไหมเหรอ
เออไทยมันดี
ไทยบัดดี้
ถามไม่ได้ถามไม่ได้
เอาแล้วจะไปถามไทยบรรกาศซะแล้วเรื่องบัดดี้
เฮ้ยหรือว่ากูอยู่กับไทยไทยด้วยกัน
แต่แอดมินคนเดียวนะเท่าที่รู้
โหคนเดียวตอบเลยโอเคก็
เขาว่าน่าจะตอบได้นะ
ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวที่ประกาศล่าสุดเดือนเนี้ย
อืม